สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้า สบายดียามเช้าๆ อืม มื้อนี้แม่ลิงออกเพื่อออกมาฮอดนาเจ็ดโมงพี่น้องอะมาสวย ก็บ่ได้สวยเนาะ ออกมาแต่หกโมงพู้นแหละ เลาะบ้าน ไปเลาะบ้านหนึ่งชั่วโมง เลาะหาคนงานพี่น้องเอ้ย คนงานก็บ่มีไผก็เกี่ยวของไผของมัน บ่ได้ฮอดคนงาน มื้ออื่นจักสิได้จักคนเนาะ พังเบิ่งว่ามื้ออื่นสิมาให้ แม่ลิงก็โชคดีที่ อั่น ให้รถเกี่ยวเกี่ยวไป อั่น ครึ่งทุ่งล่ะ ซั้นละโอ้ย เกี่ยวอยู่นี่แหละ ออกมาก็บ่เห็นเฒ่าพ่อ คิดว่าเฒ่าพ่อไปไส แล้วพู้ เฒ่าพ่อลงเกี่ยวข้าวท่า ลงเกี่ยวข้าวท่าลูกสาว ลูกสาวก็มาสวยมื้อนี้ อั่น จักหน่อยก็สวยแล้ว จักหน่อยก็ได้เข้ามาเอาลูกชายกับเฒ่าแม่ได้บัดนี้ กับหลิงหลิง น้ำหมอกหั้งกะเหย แสดงว่าน้ำหมอกแห้งเติบนี่จนซุ่มจนเปียก หั้งกะเหย แดดออกละเหย โอ้ ถ้าพอเกี่ยวข้าวงอมๆงอมๆผู้เดียว ใครได้ข้าวอัน ข้าวอันนี้เกี่ยวง่าย เกี่ยวม่วนพี่น้อง ข้าวยืนต้นอันนี้ข้าวกอคอนี่ เป็นข้าวสูงบ่คือข้าวเตี้ย ข้าวเตี้ยแล้วเกี่ยวยากยาก อืม ว่าแล้วคือสีเขียวๆมันยังมีน้ำ ของมันยังเป็นหนองอยู่นี่ ปูมันนอน <laughs> มันนอนท่าแหละ อืม ฮอดบ่แล้วดอนซ้ำพี่น้อง สองพ่อลูก พู้นแหละ ถ้ามายาวกับเฒ่าแม่จั่งไว <laughs> ยาวกับเฒ่าแม่ กำลังสิเมื่อเอาลูกชายลูกสาวลูกชายตื่นแล้วตื่นแล้วก็สิเมื่อเอาบัดนี้ โทรมาให้เมื่อเอา แล้วแล้วว่าซั่น เตรียมเตรียมโตแล้วเรียบร้อย ผู้ที่แดดออกแจพี่น้อง เมื่อเอาแล้วก็มาแล้วก็ปั้นเช้ากินข้าวเช้าแล้วแล้วก็ลงมาเกี่ยวใหม่บัดนี้ เดี๋ยวคือกัน มาหน่อยพูละโตบ่
สองอัน
สองอันเอาพูละโต ทำเป็นงงทำเป็นงงมีบุญทำเป็นงง <laughs> ทำเป็นงง เห็นแล้วอ้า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 วเห็นแล้ว ออกมาหน้าแล้วมาหอดหน้าแล้วมามามา
เห็นอยู่เสือมันเป็นยังเสือน้อย
หอดหน้าแล้วดีใจห้อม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  ดีใจห้อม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 
มันเป็นหยังสิบ่อันนี้ใช้เถื่อมีใช้อันนั้นมันนะเออ
โอ้ ยน้อยน้อยแต่
เอ อ
เอ้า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 
แล้วจะยังสิหอมมีใช้หมดนะ
ในน้ำสิเต็มแล้วน้ำสิเต็มแล้วนะ บิดรถแม่ใหญ่ให้มันไหลไปพุ่น อืม แม่ มันไหลไปน้องผมบัดนี้ เปิดน้ำใส่น้องตาหน่อยไว้
ยังอยู่ไม่หมดเลย
เลี้ยงปลา เนาะ อันนะ อันนะอันนะ
น้องหน่อยน้องลิง
อันนะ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 
เอาบนน้อง
นะนะนะเอ้ย
ลิงกับน้องหน่อย
น้องไม่บุญเอาน้องใหญ่
น้องบุญน้องใหญ่
อืม
อยู่กับน้องใหญ่คุณสาบุญจะเอามองน้องสองอัน
อืม
โอ้มอลิงนี่แหละน้องเนาะ <laughs>
พ่อแม่นี่จะเอา
หืม บ่มาบัดนี้สิมาบัดใดเนาะบัดนี้เนาะ ว้าวพี่น้องเอ้ยฝนสิตกห้ามเขาแม่ลิงนั่นแหละ คือคือแบบนี้น่ะบ่เหลือแท้ๆบ่เหลือบ่ยั่งแท้ๆโลด อ่าโต ข้อยสิเกี่ยวข้าวแล้วมื้อเนาะคันแนวนี้ สิหนีปบฝนทันอยู่บ่เด้ อืม ยังบ่หลายให้วิทย์ก็ขาย เกี่ยวสองคนมื้อนี้พี่น้องยังบ่ได้คนอยู่ไปหาคนก็ยังบ่ได้ มาพังเบิ่งมื้ออื่นอีกแหละ จั่งสิอั่นเขาเจ้าจั่งสิมาเกี่ยวนำ เขาเจ้าไปเกี่ยวมื้ออื่นก่อน เพราะว่าคนน่ะก็ญาดกันนี่เนาะ ไผก็เกี่ยวพร้อมกันยามนี้ แต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆนะฝนน่ะสิมาแล้วนี่นะ <laughs> สิมาหำข้าวข้อยแล้วนี่ <laughs> เซาครึ้มฝนแล้วพัดแดดแจ่มบาดนี้ แดดแจ๊แดดแจ่ม งานเหมาเด้อพี่น้อง <laughs> งานเหมานี่บ่ายสองโมงยังบ่ได้พากันขึ้นกินข้าว กับเฒ่าแม่ เหมาว่าซั่นเหมาอยากให้มันแล้วครึ่งหนึ่งที่อั่น ครึ่งของไร่นี่ ว่าเอาดอนนี้แล้วจั่งสิขึ้นกินข้าวพี่น้องจั่งสิลงมาใหม่ จั่งสิขึ้นป้อนข้าวลูกชาย เพราะว่าตอนนี้ลูกชายก็นอน เห็นพ่อใหญ่ลงมาแหละ พ่อใหญ่เอานอนล่ะ เมื่อดอนนี้แล้วก็จั่งขึ้นพาเฒ่าแม่ขึ้นบัดนี้ จั่งมาจั่งมายาว ตัวอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ยสิแล้วอยู่บ่เด้ แฮ่งอยากแล้ว แฮ่งอยากไปเก็บหอยหอยก็น้ำให้น่ะก็บกแห้งแหละ พาอยากไปเก็บหอยอยู่ แน่ได้บ่ายสองครึ่งได้ขึ้นแล้วบาดนี้ หิวข้าวแล้วบาดนี้ถ้าพ่อจักเฮ็ดกินหยังท่า แล้วดอนล่ะปะขึ้น เฮ้ย เอาจน แอวก้งพี่น้องเอ้ย แม่ลิงก็ทั้งเป็นหวัดพร้อม มื้อเช้านี่ออกมาผัด ทาน้ำหมอกเป็นหวัดอีกโอ้ย จักสิฮอดไสเด้อมื้อแลงบาดนี้ ยังหลายดอนหลายไร่อยู่พี่น้องเอ้ย ยังอีกไร่ใหญ่บักใหญ่ๆ บ่มีฮอดแรงสิย่างมาฮอดเถียงบัดนี้ ตอนเกี่ยวข้าวคือว่าพอเกี่ยวอยู่ ลิงลิงมีบุญ จะ ตื่นแล้ว อ้าย นอนตื่นแล้ว พ่อใหญ่ห่อผ้าให้บ่นี่ นะ เอ้ยนะ แม่ล้างมือก่อนนี่แม่คาย กินข้าวแล้วแล้วก็ลงมาใหม่พี่น้อง บ่ายสามโมงล่ะ แม่ลิงหาก็ย่างยอดยอดลงมา เจ็บหมดแอว สิลงมาเมาให้มันแล้ว จักสิฮอดไส จักสิได้ส่ำใด รอบค่ำนี่เพราะว่าเวลาบ่หลายพี่น้อง สีค่ำค่ำผัดได้ขึ้นเมือพาลูกเมือบ้าน พาลูกเมือบ้านเมือเรือน จักได้เกี่ยวดำชั่วโมงสองชั่วโมงหั้นแหละ อืม บัดนี้ก็สิเกี่ยวตัวนี้ลงบัดนี้ เกี่ยวลัดครึ่งลัดกลาง <laughs> ถ้าแม่ว่าพาเกี่ยวแต่ไร่ใหญ่ๆซะก่อน เกี่ยวลัดครึ่งลัดกลางเนี่ย มานี่ก็ขอลาเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ลิงด้วยเด้อ ไปแล้วสบายดีสุขผู้สุขคน สบายดี